เพิ่งว่ายน้ำเสร็จไงแล้วก็จะเห็นน้ำนี่ กินน้ำหวานกันเถอะ อร่อยมาก อืม เยลลี่หน่อยไงเขียว อือหือ นี่เป็นไงล่ะมันจะมีน้ำแดง มันไม่เห็นหรอกมั้งวุ้นนั่นน่ะเห็นปะขาวๆอือหือ อือหือ ดูดิทุกคน เป็นไงล่ะน้ำแดงอร่อย อือสตรอเบอรี่ อืม อืม อร่อย เขย่าก่อนไงอะ และดูดิ ค่ะ เนี่ย ล้างโทรศัพท์ล้างโทรศัพท์ไง เป็นไง <laughs> บ๊ายบาย